เดี๋ยวหมดแล้วพระเอกจะได้ไปเปลี่ยนนะไปเปลี่ยนชุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็แฉะหมดแล้ว
กฤษดาแล้วกัน เพราะว่า ย้อนแสงนิดนึงย้อนแสง ย้อนแสงหน่อยนะครับ
ยังครับมาเลย
ตั้งถ่ายแต่ว่ามันจะมืดๆอ่ะผมดูแล้ว อ่าเอาดึงแสงหน่อยดิเอาได้แล้ว
หมดยังครับหมดแล้วเนาะ เอาเดี๋ยว มามามาต่อมาต่อเลย เอามานี่จ้ะมานี่เลย
โอ้ยอย่างไวเนาะ
พระเอกยาวๆเลยครับวันนี้ ยาว ขอบคุณครับครับ พี่โมเดลขออัดคลิปสองคลิปส่งนะ
ฮะ
ขออัดคลิป
หมดแล้วผมไปแล้วนะ
ขอส่งขอส่ง
อ้าว
ไม่มีแล้วเปลี่ยนชุดเลย
เฮ้ยมา
อ้าว
ทำไมอ่ะ บ้า
เขาถ่ายขึ้นเลยอ๋อ
ไม่เหมียว
นึกว่าใคร
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็มากับในคลิปขอบคุณพี่เหมียวจากสวีเดนนะครับที่ฝากกำลังใจมานะครับจากทางที่
ถ่ายตอนนี้เขาเขาเขาสัมภาษณ์แป๊บนึง
พี่โยตามติดวงดังนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจที่มีให้กับตัวเองนะครับขอบคุณนะครับเมตตา
อ๋อเขาก็ไม่ได้หลบกันหมดอ่ะอ๋อตะกร้อก็
น้องอะไรวะน้องหยก
สวัสดีครับก็สวัสดี เอ่อและก็ขอบคุณนะครับสำหรับน้องหยกนะครับที่วันนี้มาซ้อมใช่ไหมได้กลับไปก่อน มาไม่ได้อ๋อวันนี้มาไม่ได้เพราะแม่ป่วยครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราได้เจอวันที่สามวันที่สามเอ็ดพบกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้
อ๋อ เฮ้ยกฤษดาไปแล้วเหรอ
มีใครถ่ายรูปอีกไหมให้จะเปลี่ยนชุดแล้วนะ อันนี้ใส่หัวมอนเก็บด้วยหัวเป็นอยู่แล้ว
นี่
เก็บบรรยากาศน้องนุแล้วกันนะครับเพราะว่า น้องนุ่นไปไปล้างหน้ามันมันมันต้องล้างนานไง แล้วก็พระเอกกฤษดาไปแล้ว
จบแล้วนะครับจะพระเอกจะไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ
กฤษดา
แอนมาให้ทุกคน
เร็วไม่ถ่าย
แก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 ไม่ได้แกไม่ต้องสัมผัสแล้ววันวันวันบัตรรวมแกสัมผัสนู่นแหละวันนี้แกไม่ต้องสัมผัส
เอกกฤษดาเข้าไปข้างในแล้ว
แกเจ็ดสิบกว่า
แต่ก็แต่ก็อยู่
เจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะ ใจเย็นตัว
จ้าแม่
มาเร็ว
มามาใครจะถ่ายอีกมาเร็ว
เร็ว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 
จ้า
เคียงคู่
กลับไปบ้านแล้วมารอพี่ตาที่บ้าน
กันไป หมื่นปี เออแสงมันนี่ดีกว่าว่ะ แสงเข้ากว่า
คุณเพิ่งเจอครั้งแรกใช่ไหมครับเนี่ยคุณตัดไปหมดเลย อ๋อผมเอกตัดโอ้โห นั่นเหรออ๋อ
ครับ มาเลย
ถ่ายได้อยู่เมื่อกี้ แสงแสงไม่พอมันแต่ได้อยู่ครับ
มาเบรกมาเลยลูกเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเดินถ่ายไปเมนเร็วเร็วเร็วเอาเอาพี่อุ้มน้อง
มาด้วย เอ้ยระวังโดนฝนมานี่มา
เพราะว่าแสงมันมืดไงแสงมันอยู่ตรงนู้น
มาพี่ชาไปถ่ายพี่
อันนี้เราเอาออกมันสว่างแต่มันแสบตา
มาถ่ายรูปกัน
ดูทุกวัน
ยิ้ม
ดูทุกวันห้าทุ่มทุกวัน พี่ชา หนู
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หนูเขิ น
ยิ้มหน่อย นางเอกยิ้มหน่อย
เฮ้ยเขินหนู
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หนู
ได้ไหน
ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม
เออได้แล้ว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 
อ่ารับเลยครับ
เขิน มาแล้วเขิน
ยิ้มถ่ายไหมครับ
ขอบคุณนะครับ
จะไปเซลฟี่
มาเซลฟี่
เอาไปถ่ายครับ
ยืมโทรศัพท์เซลฟี่
มาเซลฟี่ก็ได้ครับ
มาฝั่งนู้นลูกไปยืนฝั่งนู้นไปยืนฝั่งเดียวไปยืนฝั่งนู้นสองคนนั่นเลยจ้ะยืนเลย
ได้หมดได้หมด
อ่ะหนูหันหนูหันข้างดิลูก
นี
เออ่เกิน
อ่า
ยืมโทรศัพท์เซลฟี่
ครับ
หมดละยืมโทรศัพท์เซลฟี่เซลฟี่
ได้เลย
ไม่ถ่าย
ไม่รู้แหวนนุ่นเนี่ย ว่าจะให้นุ่นกันนุ่นยังไม่ออก
ก็ทำก็ดูให้นะ
พักแป๊บนึงเลยหนู
น้องนุ่นไม่ออกมา
ดีไหมวันนี้
ดี คนก็ลุ้นไงว่าจะ
แบบไหนเออโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไม่ไม่ไม่หนึ่งสองสาม
แม่
โอเค
ครับ
ไป
ขอเดียวหน่อยนั่งตรงนั้นแหละขอเดียวหน่อยเต็มเต็มหน่อย นั่นนะ แป๊บแป๊บแป๊บแสงไม่พอว่ะโอเคได้ หนึ่งสองสามให้วิ่งที่หนึ่งพัน อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าหนึ่งสองสามโอเคครับ
อ่ะจบ
จบแล้วจบแล้วไป
มาแล้วมาน้องไปเปลี่ยน
ไปเลยไปเลย ดูเลยได้เลย
ไปเปลี่ยนก่อนนะ
จ้าเดี๋ยวลงมาเจอกัน
ไปเปลี่ยน โอ้เมื่อกี้แวบๆขึ้นแล้วมั้ง ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นอ้าวแม่แม่เขาไปหมดแล้วอ่ะ
เดินสวนกินหมูเดินไปเดินมาสวนกันร้องเพลงอยู่เนี่ยแหละโอ้
คุณ เอ้านี่มาอีกแล้วเนี่ย
เอาแม่พระเอกจะไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ
ใครเปลี่ยนชุดแล้วพระเอกไม่ไหวแล้ว ถ่ายรวมไหมถ่ายรวม
จะเป็นเขยโคราชดีได้เป็นไปเลย
เอาถ่ายเดี๋ยวรอน้องนุ่นแป๊บนึงเดี๋ยวเขาลงมา
อ๋อน้องนุ่นใจเย็นใจเย็น
ด้วย
เดี๋ยวเขาลงมา
วันที่สามสิบเอ็ดด้วยงานใหญ่บ้านบารมีนะครับ
อ๋อจะ
เอาแม่จะถ่ายรูปกับนุ่นแต่นุ่นลงมาจ้ะ เดี๋ยวน้องลงมาข้างล่างครับ
แม่กระบี้นะครับตามไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวน้องลงมาข้างล่างครับตรงนี้มันฝนเปียกเดี๋ยวเขาเดินลง
น้องนุ่นอยู่นู่นนะเดี๋ยวลงมานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับ
เก้าสิบเก้าบาท ขอบคุณนะครับ
เอ้า กล้องไลฟ์สดอยู่นี่ดีกว่า
เปลี่ยนชุด สำคัญเลยนะ
เอาผมปิดเสียงปิดเสียง เอาผมเปิดเสียง
โดนพี่พัด
ขออภัย ผมบอกให้เขาปิดเสียงแต่ผมลืมลืมเปิดเสียงโอ้โห สวัสดีครับ เอา ไอ้เราเขาบอกให้เขาปิดเสียงเรา
ไปไหน กลับลาดลีปะเนี่ย
เนี่ยแสงเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
แล้วก็ต่อแถวยาวอย่างนี้เนาะ
เออแล้วต่อแถวรอเลยไหม ต่อแถวรอเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวต่อแถวรอเลยยังไงก็มันมา
ต่อจากไหนไปไหนคะ
เดี๋ยวไม่รู้เขาจะลงมาตรงไหนดิถ้าตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ต่อแถวห่างไปตรงนี้
เอาเอาแสงอะ
ใช่
ถ้าแสงดีก็ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เราห่างไปนู่นเนาะโอเคเนี่ยคนรอต่อแถว
ขออภัยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมเปิดเสียง เอ้ยผมผมผมไปคือเขาเปิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมผมไปบอกเขาแล้วว่าให้ปิด ก็เลย ท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ฟังเสียงกันแล้วนี่โอ้โหแฟนคลับรอน้องนุ่นเพียบเลยตอนนี้นี่นะแฟนคลับรอถ่ายนะครับบานเลย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อน